พระองค์จึงตรัสว่าพระอรหันต์เนี่ยตรวจสอบยังไง ดูตนเองว่าราคะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป โทสะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป โมหะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปพระอรหันต์เห็นหมดตั้งแต่จิตดวงแรกกระทั่งดวงสุดท้ายดวงแรกกระทั่งดวงสุดท้ายนะนี่พระอรหันต์นี่พระเจ้าบัญญัติเอาไว้นะ อืม
เรานี่แหละทำตัวเราเองและเราจะหลุดพ้นก็เพราะกรรมด้วยเหมือนกันดังนั้นเราหลุดพ้นจากกรรมได้เมื่อเราสร้างเองเราต้องแก้ไขเองกรรมจึงไม่มีใครในโลกนี้แก้ไขให้ได้พระพุทธเจ้าก็แก้ไขให้ไม่ได้แต่พระพุทธเจ้าทรงตรัสบอกสอนได้แล้วเรานำไปประพฤติปฏิบัติแก้เองดังนั้นมรรคมีองค์แปดทำแทนกันไม่ได้มรรคมีองค์แปดแปลว่าหนทางเราต้องเดินเองประพฤติเองปฏิบัติเองด้วยกายวาจาและใจ